สำหรับ Black Mamba Jersey เนี่ยนะคะโคบี้ไบรอันเนี่ยเป็นคนออกแบบเองค่ะ ถือเป็นหนึ่งใน City Edition แล้วก็เป็น Raw Series ค่ะ เสื้อเนี่ยมีการดีไซน์แบบเป็นคอกลมคว้านลึกค่ะ ที่มาจากเสื้อแข่งทีม แอล เอ ในยุค Showtime นั่นเองค่ะ ลายเสื้อเนี่ยค่ะจะเป็นลายเกล็ดงูสวยงามมากๆ ตามฉายาของโคบี้ไบรอันเลยค่ะ พอได้สวมใส่แล้วเนี่ยรู้สึกถึงพลังของ Black Mamba เลยค่ะ สมกับเป็นเสื้อดำนำชัยของทีม แอล เอ Lakers จริงๆ
อืม
ของมันต้องมีจริงๆค่ะไม่แน่
ครับ สั่งซื้อได้ทาง Facebook นะครับ ไลน์ แอด หรือจะเป็นเว็บไซต์
รีบๆเลยนะคะ ของเหลือน้อยทุกทีแล้วค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ติดตามข่าวข่าวรอบๆลีกรวมไปถึงประเด็นเด็ดๆที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อวานกันค่ะ
เราไปดูความยอดเยี่ยมของ All Star Julius Randle ในเกมเมื่อวานกันสักหน่อยนะครับ เมื่อวาน new york knicks เนี่ยเดินทางไปเยือน Dallas Mavericks ในเกมเมื่อวานไม่ใช่วันที่ร้อนแรงครับของลูกาดอนชิกในการทำแต้ม แต่เขายังมีจังหวะในการสร้าง play assist ให้กับเพื่อนนะครับถึง สิบเก้า ครั้ง เทียบเท่ากับการ assist ที่มากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาเอง แต่เมื่อวานเป็นวันของ Julius Randle จริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการยิงระยะกลาง การยิง สาม คะแนน การข้ามเข้าไปทำแต้ม การ rebound เรียกว่าทำทุกอย่างให้กับทีมจริงๆนะครับ เขาเป็นหนึ่งเหตุผลนะครับที่ทำให้ new york knicks เนี่ยมีผลงานได้อย่างประทับใจแฟนๆในฤดูกาลนี้ เราเห็นศักยภาพในการทำแต้มของเขานะครับในทุกๆระยะครับดีขึ้นแล้วก็ดีอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งฤดูกาลตั้งแต่เปิดมาจนถึงตอนนี้เลยนะครับร่วมงานกับ อาร์ เจ Barrett ครับแล้วก็มีเดริกโรสในฐานะทัพสำรองเนี่ยโอ้โหเมื่อวานพวกเขาเอาชนะ Dallas Mavericks ไปได้อย่างประทับใจจริงๆครับการทำ สี่สิบสี่ แต้มของ Julius Randle ในเกมเมื่อวานครับไม่ใช่แต้มที่สูงที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาเขาเคยทำได้ สี่สิบห้า ตอนสมัยที่เขาอยู่กับ New Orleans Pelicans นะครับแต่เมื่อวานถือเป็นแต้มที่สูงที่สุดครับในการกลับมาเยือนถิ่นกำเนิดของเขาเขาเป็นคนที่เกิดและก็เติบโตในเมืองดัลลัสรัฐเท็กซัสแห่งนี้นะครับและก็อย่างที่บอกครับไม่ใช่แค่การทำแต้มอย่างเดียวนะครับการ rebound การ assist เรียกว่าทำทุกอย่างให้กับทีมจริงๆเขาเลยกลายเป็นคนแรกนะครับต่อจากเบอร์นาร์ดคิงครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ที่สามารถทำระดับอย่างน้อยนะครับ สี่สิบ แต้ม สิบ rebound กับ ห้า assist ได้แบบนี้ความยอดเยี่ยมของจูเลียสแรนโดยังไม่จบแค่นั้นครับเขายังกลายเป็นคนที่สองนะครับต่อจากคาเมโลแอนโทนีในปี สองพันสิบสี่ ที่สามารถทำระดับอย่างน้อย สี่สิบ แต้มเนี่ยมากกว่า หนึ่ง เกมขึ้นไปในฤดูกาลเดียวแบบนี้ครับจูเลียสแรนโดในตอนนี้เนี่ยถือว่ามีผลงานที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับรวมการแข่งขันเมื่อวานเนี่ยครับทำให้เป็นเกมที่ หก ติดต่อกันแล้วครับสำหรับจูเลียสแรนโดไม่ว่าเขาจะอยู่กับทีมไหนก็ตาม และกลับมาเยือนดัลลัสแมฟเวริกเนี่ยเขาสามารถทำระดับอย่างน้อย ยี่สิบ แต้มครับพอกลับมาเยือนถิ่นกำเนิดเนี่ยโอ้โหโชว์ผลงานได้อย่างเต็มที่จริงๆเขาต้องการให้ทุกคนในบ้านเกิดของเขาครับเห็นว่าเขามีผลงานที่ดีขนาดไหนและชัยชนะเมื่อวานครับทำให้ new york knicks เนี่ยชนะเป็นเกมที่ ห้า ติดต่อกันแล้วนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยเข้ามาอยู่ในพื้นที่เพลย์ออฟนะครับไม่อยู่ในพื้นที่เพลย์อินพวกเขาเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่มีผลงานประทับใจใครจะเชื่อครับว่าฤดูกาลเนี่ยล่วงเลยมาจนถึงตอนนี้เนี่ย new york knicks ยังมีผลงานได้ดีขนาดนี้แม้ว่าตอนนี้นะครับคู่แข่งร่วมเมืองของพวกเขาเนี่ยอย่าง brooklyn nets เนี่ยจะอัดแน่นไปด้วยซูเปอร์สตาร์เต็มทีมเลยก็ตามผลงานของ brooklyn nets เนี่ยจะดีแค่ไหนก็ตามแต่ไม่ว่าจะอย่างไรครับทีมอันดับหนึ่งของ new york เนี่ยก็ยังคงเป็น new york knicks เสมอครับไม่ว่าผลงานของพวกเขาจะแย่แค่ไหนก็ตาม
เมื่อเราดูทีมที่น่าประทับใจแล้วนะคะ เรามาดูทีมที่ผิดหวังกันบ้างค่ะ อีกหนึ่งทีมรักของแอดมินเอนั่นก็คือ Chicago Bulls ที่ยังคงแพ้อย่างต่อเนื่อง เมื่อวานค่ะรับการมาเยือนของ Memphis Grizzlies แม้นิโคลาวุสวิชโคบี้ไวท์จะพยายามแค่ไหนก็ตามนะคะ ก็ไม่สามารถต้านความร้อนแรงของดิลอนบรูคและการกระจายการทำแต้มของ Memphis Grizzlies ได้ค่ะ มากไปกว่านั้นเนี่ยการขาดแซคราวีนเนี่ยค่ะที่เข้าสู่โควิด สิบเก้า โปรโตคอลและคาดว่ายังขาดอีกหลายเกมเลยนะคะ เป็นปัญหาใหญ่มาก
จริงครับ
ไม่แน่ใจว่าถึงเวลาที่แซคราวีนเนี่ยกลับมาลงทำการแข่งขัน พวกเขาเนี่ยจะหมดลุ้น play-in ไปหรือยัง ตั้งแต่เทรดกลางฤดูกาลค่ะเอานิโคลาวุสวิชและก็แดเนียลไทเข้ามาร่วมทีมเนี่ยพวกเขาชนะแค่ สาม แพ้ไปถึง เก้า ผลงานไม่ค่อยดีเลยนะคะขณะที่เรากำลังอัดวิดีโออยู่เนี่ยค่ะ
ไม่ดีเลยครับ
ตอนนี้พวกเขากำลังแข่งอยู่กับ Cleveland Cavaliers มารอลุ้นกันค่ะว่าเขาจะสามารถคว้าชัยชนะได้บ้างไหม
เราไปต่อที่เกมของ San Antonio Spurs ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Portland Trail Blazers ในเกมเมื่อวานเนี่ย
อือ
Portland Trail Blazers ไม่มีเดเมียน ลิลลาร์ดครับเนื่องจากเขามีอาการบาดเจ็บที่บริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังขวานะครับระหว่างทำการซ้อมทางทีมก็เลยให้พักไปก่อนครับเฝ้าระวังอาการบาดเจ็บและเมื่อวานครับก็เป็นเกมที่ San Antonio Spurs เนี่ยมีเกมบุกที่ดีมากๆครับพวกเขาเนี่ยยิงดีจริงๆครับไม่ว่าจะตัวจริงตัวสำรองผู้เล่นวงในการยิงระยะกลางทำทุกอย่างได้ดีจริงๆบางช่วงเนี่ยนำห่างกว่า
อืม
สิบหก แต้มนะครับแต่ทาง Portland Trail Blazers ไม่ยอมครับพวกเขาก็ยังคงต่อสู้ได้ดีครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง ซี เจ แมคคอลัม คาร์เมโล แอนโทนี เอนเนส แคนเตอร์เรียกว่าทุกคนเนี่ยร่วมใจร่วมพลังครับต่อสู้เพื่อเดเมียน ลิลลาร์ดครับและก็ทีม Portland Trail Blazers ของพวกเขาและสุดท้ายครับพวกเขาก็กลับเข้าสู่เกมโดยเฉพาะในช่วง quarter ที่สี่เนี่ยโอ้โหทั้งสองทีมเนี่ยต่อสู้บี้กันอย่างสนุกจริงๆแล้วก็เป็นช่วง
อ่าฮะ
ยี่สิบสอง วินาทีสุดท้ายครับโอ้โหพวกเขาได้นอร์แมนพาวครับลุยเข้าไปวางแล้วก็ขึ้นนำมาได้เป็นเกมรับใส่แซนแอนโทนิโอสเปอร์ครับที่มีโอกาสยิงถึงสองครั้งนะครับในช่วงท้ายเกมสอง play ครับแต่สุดท้ายก็พลาดไปและสุดท้ายก็เป็นแซนแอนโทนิโอสเปอร์ครับที่แพ้ไปน่าเสียดายแทนแฟนๆจริงๆครับในเกมเมื่อวานเนี่ยครับเดชอนเต้เมเร่เนี่ยเขาสามารถทำ
อือฮึ
triple double ครั้งที่สามนะครับของตัวเองได้ในฤดูกาลนี้แต่ทีมก็แพ้ไปอยู่ดีครับไม่ไหวจริงๆและประเด็นสำคัญอีกหนึ่งอย่างครับนั่นคือแพตตี้มิลครับในเกมเมื่อวานเนี่ยถือเป็นเกมที่หกร้อยห้าสิบนะครับที่เขาลงสนามทำการแข่งขันในนามของแซนแอนโทนิโอสเปอร์ทำให้เขากลายเป็นคนที่เจ็ดนะครับในประวัติศาสตร์ที่ลงสนามทำการแข่งขันมากขนาดนี้อีกหกคนที่ว่าเนี่ยมีใครบ้างแน่นอนครับเดวิดโรบินสันจอร์จเกอร์วิงชอนเอเลียตทิมดันแคนมานูจิโนบิลี่โทนี่พาร์เกอร์ครับเหล่านี้นี่คือตำนานของทีมทั้งสิ้นตอนนี้เนี่ยแพตตี้มิลเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นคนที่เจ็ดแล้วนะครับถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆเขาเป็นขวัญใจอีกคนหนึ่งครับของบรรดาแฟนๆแซนแอนโทนิโอสเปอร์ครับ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ อือฮึ ค่ะ เราไปต่อกันที่ล่าสุดค่ะ ทาง เอ็น บี เอ สั่งปรับ Toronto Raptors สองหมื่นห้าพัน เหรียญหรือประมาณ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาท เนื่องจากทางทีมเนี่ยค่ะ พักผู้เล่นตัวหลักถึง สาม คนในเกมการแข่งขันที่เจอกับ Orlando Magic เมื่อวานนั่นก็คือ Pascal Siakam Kyle Lowry แล้วก็ โอ จี อานูโนบีตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้วนะคะ
ครับ
ทาง เอ็น บี เอ บอกว่าถ้าหากทางทีมเนี่ยต้องการจะพักผู้เล่นตัวหลักๆเนี่ยเขาก็โอเค โดยเฉพาะในเกมการแข่งขันแบบ สอง วันติด แต่ถ้าจะพักเนี่ยขออย่าให้พักตัวหลักพร้อมกันแบบนี้ และตามข่าวเนี่ยทั้ง สาม คนคือสภาพพร้อมลงทำการแข่งขันแต่ทางทีมให้พักแล้วก็ไม่ได้เป็นการแข่งขันแบบ สอง วันติดด้วยค่ะ ก็โดนปรับไปนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะในเกมเมื่อวานพวกเขาก็สามารถเอาชนะ Orlando Magic ไปได้
เราไปต่อที่ข่าวของ แอล เอ Lakers กันสักหน่อยนะครับล่าสุดพวกเขาประกาศแล้วนะครับว่าในช่วงปลายเดือนนี้เนี่ยที่พวกเขาจะเดินทางไปเยือน Washington Wizards เขาไม่สามารถเข้าเยี่ยมเข้าพบประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบหก อย่างโจไบเดนที่ทำเนียบขาวได้ เนื่องจากติดเรื่องตารางการแข่งขัน ติดเรื่องตารางการตรวจไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วก็รวมไปถึงเรื่องข้อจำกัดต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นของทำเนียบขาวเองหรือของทาง เอ็น บี เอ เกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า โปรโตคอลทั้งสิ้นครับแต่พวกเขาก็ยังไม่ตัดใจนะครับยังวางแผนงานไว้ในอนาคตอาจจะเลื่อนไปก่อน แต่ว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกที น้องๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ทราบนะครับว่าทางประเทศอเมริกาเนี่ยเขาจะมีธรรมเนียมปฏิบัติครับที่ทำกันมาอย่างยาวนานเลยครับไม่ว่าจะเป็นแชมป์ลีกไหนก็ตามครับจะเป็นระดับอาชีพ จะเป็นระดับมหาวิทยาลัย จะเป็นทีมผู้ชาย จะเป็นทีมผู้หญิงกีฬาประเภทไหนก็แล้วแต่ พวกเขาจะเข้าไปเยี่ยมพบประธานาธิบดีที่ทำเนียบขาวแบบนี้ครับเป็นการสดุดีแชมป์ที่พวกเขาสามารถทำได้ ยกย่องชื่นชม ถือว่าเป็นเกียรติแห่งชีวิตมากๆ สิ่งเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่มีมาอย่างยาวนานครับทีมบาสทีมแรกของ เอ็น บี เอ ที่เข้าพบประธานาธิบดีที่ทำเนียบขาวเนี่ยนะครับนั่นก็คือ Boston Celtics ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ครับสมัยนั้นประธานาธิบดีก็คือจอห์น เอฟ เคนเนดีนั่นเอง แล้วก็ยาวนานมาต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันครับแต่ครั้งสุดท้ายที่เกิดขึ้นนั่นคือปี สองพันสิบหก เชื่อว่าแอดมินตูนจำไม่ได้ครับแต่พวกเราเนี่ยอยู่ในบริเวณแถวนั้นนะครับตอนนั้นแอดมินตูนเขายังไม่ค่อยอินบาสครับปี สองพันสิบหก ตอนนั้นยังเป็นบารักโอบามาอยู่คลีฟแลนด์คาวาเลียนำโดย lebron james เนี่ยครับตอนนั้นคว้าแชมป์ที่สามารถเอาชนะ Golden State Warrior ได้หลังจากที่ตาม หนึ่งต่อ สาม แล้วก็กลับมาเอาชนะ สี่ต่อ สาม ได้ถือว่าสุดยอดมากๆ การเข้าพบประธานาธิบดีครั้งนั้นเนี่ยครับเกิดขึ้น หนึ่ง วันนะครับหลังจากที่การเลือกตั้งเสร็จสิ้นปี สองพันสิบหก เสร็จสิ้น แล้วก็ผลก็ออกมาเป็นโดนัลด์ทรัมป์ครับเป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบห้า ในตอนนั้นเนี่ยพวกเราทั้งสองคนเนี่ยได้พากลุ่มแฟนๆบาสที่สนใจนะครับเดินทางร่วมกับพวกเราไปชมเกมการแข่งขันบาสจริงๆในสนาม ตอนนั้นก็ไปทั้ง new york ไปทั้งฟิลาเดลเฟีย แล้วก็ไป washinhgton dc ด้วย ซึ่งเกมที่พวกเราเข้าชมก็เป็น Washington Wizards เจอกับคลีฟแลนด์คาวาเลียเนี่ยแหละครับ และหลังจากนั้นครับก็ยังไม่มีทีมแชมป์ เอ็น บี เอ ทีมไหนนะครับเข้าเยี่ยมเข้าพบประธานาธิบดีที่ทำเนียบขาวครับเนื่องจากโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาค่อนข้างมีปัญหาเรื่องความคิดต่างนะครับกับทางบาส เอ็น บี เอ มันก็เลยยังไม่เคยเกิดขึ้น แต่หลังจากนี้ครับเชื่อว่าพวกเราเนี่ยจะได้เห็นธรรมเนียมปฏิบัติแบบนี้เนี่ยอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวเรามารอติดตามชมกันครับ
เราไปต่อที่ความยอดเยี่ยมของมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟรับการมาเยือนของไมอามี่ฮีทถือว่าเป็นการกลับไปเยือนทีมเก่าของจิมมี่บัตเลอร์ด้วยนะคะ และก็เป็นเกมที่ฮีทเนี่ยควรจะชนะให้ได้สถานเดียวค่ะ แต่แล้วเนี่ยเจอเจ้าแคทค่ะคาร์ลแอนโทนีทาวแล้วก็ฝูงหมาป่าสู้ สู้ซะจนความร้อนแรงของฮีทเนี่ยมอดไหม้ไปเลยนะคะ ในเกมเมื่อวานเนี่ยเจ้าแคทยิง สาม คะแนนดีมากๆ ไม่พลาดเลยค่ะ ถือว่าเป็น center อีกคนหนึ่งที่ยิงวงนอกดีในยุคปัจจุบันยัดเยียดความปราชัยให้กับไมอามี่ฮีทเป็นเกมที่ สาม ติดต่อกัน และตอนนี้ก็ร่วงลงมาอยู่ในพื้นที่ play in เป็นที่เรียบร้อยอ่ะประเด็นหลักของเกมนี้ก็คือไมอามี่ฮีทเนี่ยเจอ rebound เกมบุกถึง สิบ ครั้งเปลี่ยนเป็นแต้มถึง ยี่สิบสาม แต้ม ในขณะที่ฮีทเนี่ยสามารถเปลี่ยน rebound เกมบุกเป็นแต้มได้แค่ ห้า แต้มเท่านั้นเองค่ะ
อืม
และในฤดูกาลนี้ค่ะยามที่มินเนโซตาทิมเบอร์วูฟเนี่ยมีทั้งคาร์ลแอนโทนีทาวเจ้าแคทแล้วก็ดีแองเจโลรัสเซลอยู่ในสนาม พวกเขาชนะ ห้า ครั้งแพ้ไป สี่ ครั้งค่ะ ถือว่าทำได้โอเคมากๆเลยค่ะ
เราไปต่อกันที่ความยอดเยี่ยมของ Brooklyn Nets อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ในเกมเมื่อวานเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Charlotte Hornets ซึ่งชาร์ลอตฮอร์เน็ตเนี่ยก็พยายามทำอย่างเต็มที่จริงๆนะครับภายใต้การทำแต้มที่ยอดเยี่ยมนะครับของมาร์สบริดจิตและก็เทอร์รี่โรเชียทำให้พวกเขาเนี่ยออกนำไปก่อน แต่สุดท้ายแล้วครับ brooklyn nets เนี่ยก็ค่อยๆมาเรื่อยๆครับรวมทั้งการเล่นที่มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ทุกอย่างมันดูง่ายไปหมดเลยครับสำหรับเควินดูแรนต์เมื่อวานก่อนเนี่ยโอ้โหทั้งยิงทั้งข้ามมียัดห่วงงามๆนะครับหลายครั้งเลยครับทำให้เห็นสภาพร่างกายของเขาเนี่ยมันเข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆดุร้ายเหมือนเดิมแล้วตอนนี้ทั้งๆที่เมื่อวานเนี่ยนะครับไม่ใช่เกมที่มีการทำแต้มสูงนะครับของไครีเออร์วิงแต่เราก็ยังคงเห็นความยอดเยี่ยมของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าทำแต้มแปลกๆลูกยากๆทำได้หมดเลยครับและสุดท้ายตั้งแต่ที่พวกเขาเนี่ยนะครับขึ้นนำในช่วงปลาย
อือฮึ
quarter ที่ สาม แล้วก็นำแบบม้วนเดียวจบเลยครับไม่ต้องมีลุ้นอะไรมากมาย brooklyn nets ยังคงน่ากลัวอย่างต่อเนื่อง หลังจากจบเกมการแข่งขันเมื่อวานเนี่ยครับเควินดูแรนต์เนี่ยเขาก็ได้พูดถึงรามาคัสออดริชครับที่ประกาศ retire แบบฉุกเฉินเลยแบบทันทีทันใดอย่างเงี้ยเขาบอกเขาก็ช็อกนะครับไม่ต่างกับแฟนบาสอย่างพวกเราครับเขาเล่าให้ฟังครับว่าในสมัยที่เวลาเขาเดินทางไปที่เท็กซัสเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดัลลัสหรือจะเป็นที่ไหนก็ตามเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยมีการพูดคุยกันโดยตลอดและรามาคัสออดริชเนี่ยก็มักจะเป็นคนที่คอยมาดูแลเขามา take care คอยนำพาไปกินร้านอาหารดีๆ พาไปท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้เนี่ยครับนี่คือความสัมพันธ์ของทั้งคู่ และเควินดูแรนต์เนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าที่เขามีโอกาสเล่นกับรามาคัสออดริชในเกมสุดท้ายเนี่ยแม้จะเป็นช่วงสั้นๆเนี่ยแต่เขาก็รู้สึกดีมากๆ และเขาก็ชื่นชมผลงานของรามาคัสออดริชครับว่าเป็นระดับ Hall of Fame เลย เป็นที่ยอดเยี่ยมแล้วก็เป็นที่ชื่นชมของทุกคนในลีกมาโดยตลอดครับ สิบห้า ฤดูกาลที่เขาลงทำการแข่งขัน ในส่วนการ retire ของรามาคัสออดริชเนี่ยนะครับทาง จี เอ็ม ของทีมครับชอนมาร์กเนี่ยเขาบอกว่าเขาขอเวลารออีกนิดนึงรออีกสัก สองถึงสาม อาทิตย์ยังมีเวลาครับจนกว่าฤดูกาลปกติเนี่ยจะสิ้นสุดลง เขายังมีโอกาสเสริมทีมนะครับในฐานะ free agent เขาเข้ามาเติม แต่ชอนมาร์กเนี่ยขอดูก่อน ขอดูว่าถ้าเกิดทีมเนี่ยกลับมาครบๆหมายถึงว่าทั้ง Big Three แล้วก็ทุกคนในทีมเนี่ยไม่เจอปัญหาบาดเจ็บ เล่นร่วมกันต่อเนื่องยาวๆสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยแล้วเดี๋ยวเขาจะเห็นว่าสิ่งไหนครับที่ทีมต้องการผู้เล่นแบบไหนที่ทีมต้องการเอาเข้ามา แล้วเดี๋ยวเขาค่อยมาว่ากันอีกทีว่าจะเอาใครเข้ามาเสริม ในส่วนของการบาดเจ็บของ james ฮาร์เดนครับที่หลายๆคนเนี่ยกังวลว่าเมื่อไหร่จะกลับมาทำการแข่งขันได้สักที คืนนี้เนี่ยที่พวกเขาจะต้องเจอกับไมอามี่ฮีทครับช่วงตีสองครึ่งเนี่ย james ฮาร์เดนยังไม่สามารถลงสนามทำการแข่งขันได้นะครับแต่สตีฟเนชเนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าการเดินทางเยือนครั้งนี้เนี่ย james ฮาร์เดนก็ร่วมเดินทางมากับทีมนะครับเพราะว่าเขาต้องการให้ james ฮาร์เดนเนี่ยได้มีการซ้อมได้มีการฟื้นฟูต่อเนื่องครับกับเทรนเนอร์ของทีม ถ้าเกิดเขาอยู่ที่ brooklyn เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีเทรนเนอร์ชุดนี้ที่เดินทางมากับทีมทำการแข่งขันเนี่ยนะครับเขาก็เลยให้ james ฮาร์เดนเนี่ยร่วมเดินทางมาด้วย แต่ยังไม่ทำการแข่งขันครับแต่เชื่อว่าอีกไม่นานครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีการประเมินอาการของ james ฮาร์เดนอีกครั้งหนึ่งและสภาพอาการบาดเจ็บของเขาก็ดีขึ้นครับแต่ตอนนี้เนี่ยณเวลานี้เนี่ยยังไม่มีกำหนดนะครับว่าเขาจะสามารถกลับมาลงทำการแข่งขันได้เมื่อไหร่เกมไหน เราต้องมาติดตามข่าวอีกที ถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าเราสองคนจะมารายงานให้ทุกคนทราบครับ
เราไปตามข่าวอาการบาดเจ็บของโดโนแวนมิเชลกันสักหน่อยค่ะหลังจากที่ทำ
อืม
เอ็ม อาร์ ไอ หาความเสียหายของเส้นเอ็นค่ะ ก็ปรากฏว่าไม่มีร่องรอยฉีกขาดของเส้นเอ็นใดๆทั้งสิ้น ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆของแฟนๆยูทาห์แจ๊สนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เขาต้องใช้เวลาพักฟื้นมากพอสมควรเลยประมาณ สามถึงสี่ เกม แต่ถ้าดูภาพจากเมื่อวานแล้วค่ะ หลังจากที่เขาเนี่ยได้รับการบาดเจ็บเนี่ยต้องหิ้วปีกออกไปไม่สามารถลงน้ำหนักที่เท้าได้เลยค่ะ
อืม
บาดเจ็บแค่นี้เนี่ยถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะและนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ค่ะ
โชคดีมากครับ
ช่วงนี้เพื่อนๆดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะ ด้วยความห่วงใยจาก เอ็น บี เอ Mania ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ของพวกเราขอไลค์ด้วยนะจ๊ะ
ขอซับด้วยนะครับ
ที่โลโก้ เอ็น บี เอ Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจาก เอ็น บี เอ นึกถึง เอ็น บี เอ นึกถึง เอ็น บี เอ Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ